สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Local L หรือ O Game Memory นะครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งนะ มาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ อ่ะ โอ้โห โคโมเมะ คือ ทำไม <laughs> ทำไมถึงดูฮอตขนาดนี้แล้วเนี่ย โอ้โอเค ยังไงจะขอบใจนะ ที่อัปเดต เออชัวร์แต่แน่ใจเหรอซึบาเมะ I am. The situation has changed and this is our only chance to make law ครับผม ตอนนี้สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้ว แล้วเนี่ยเป็นหนทางสุดท้ายแล้วล่ะ ที่จะทำให้ ความฝันของไลเป็นจริง อือฮึ And then chance it won't turn out the way แต่ก็มีโอกาสนะที่ <coughs> จะผลมันจะออกมาแบบที่เขาไม่ได้ต้องการนะ รู้ ทุกสิ่งที่อย่างมีความเสี่ยงอยู่แล้วเนาะ But to put my faith in อ่ะฮะ and everyone อ๋อเหรอแต่ว่าฉันเชื่อใจทุกคนแปลอย่างนี้เลย ประมาณว่าเชื่อใจว่าทุกคนจะทำสำเร็จอ่ะอืมฮึ อืม อืม อ่าฮะเอาเราจะส่งข่าวไปให้อะไรยังไงเนาะ อืม อืม I shall caught when อ่า อือฮึ แล้วก็นะ ตอนนี้ก็คือสถานการณ์ของไลน์นี้ไม่ใช่ไม่ดีเลยครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าไอเนี่ย เกนชินจะรู้แล้วนะว่าไลแบบวางแผนจะ โค่นบัลลังก์นะ อืม โดยเฉพาะเรื่องการที่แบบว่าทำให้สงครามครั้งใหญ่เนี่ยเร็วขึ้น แค่นี้ก็น่าสงสัยมากเกินพอแล้วครับ เหมือนกับว่าพยายามที่จะบังคับให้ เกนชิเอ้ยบังคับให้ไลเนี่ยแบบก่อกบฏเร็วขึ้น อืม อ่าฮะ Whatever the case is probably best for us to assume Genshin is อืม ไม่รู้แหละว่ายังไง แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้เกนชินแบบจับตาดูไลอยู่แน่นอนนะ เดาไว้เลย อ่าฮะ อ่าฮะ So you mean ฮะ if we try to tell something สรุปก็คือ ถ้าเกิดเราพยายามส่งซิกให้ไลแล้วก็เกนชินจะรู้ด้วยนะ สรุปก็คือห้ามบอกไลเนาะอือฮึ Exactly I got him I'm gonna keep him in the dark ครับอือฮึ อ่าฮะ I know he will understand thing will work it out อ่าฮะ ก็นั่นแหละ ก็คือเนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมนะ เราจะไม่บอกไลเนาะแล้วก็ ประมาณว่า เอาความเชื่อใจของไลมาเป็นตัวเดิมพันอะเพราะว่าไลเองก็เชื่อใจว่าเราจะทำสำเร็จอะไรทำงานทำนองเนี้ยอ่ะ อ่าฮะ ซีฮะก็ครับอือหือ อืมอ่า I just know อือฮึ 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 อ่าฮะก็คือนั่นแหละ ก็ ไปหาข้อมูลเนาะไปเก็บข้อมูลแล้วก็จะทำอะไรหามๆครับเออ I will turn อ่าฮะอ่าฮะ อ่าไป อ่าฮะ อืม อืม อือฮึ อะไรนี่ ก็คือตอนเนี้ยเรากำลังจะไป เรากำลังจะเดินทางต่อเนาะแต่ปัญหาคือ อิซูน่าน้องแบบฮะ อะไรหนอ ไม่ใช่ว่ามากับเราเหรอเนี่ย อือ อืมน่ารักจัดแต่ท่าบินนี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะ อือฮึ อ่าฮะอ่าฮะมาดาอือฮึ เอ้า ก็ยังคิดว่าเป็น specter อยู่เหรอเนี่ย ก็คือ ที่ตอนนี้สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับอิซึน่าก็คืออิซึน่าเป็นเพื่อนของละเอ้ยเป็นเพื่อนของไอเปียกครับแล้วก็เท่าที่ดูนะ น่าจะไม่ใช่มนุษย์นะเออน่าจะเป็น specter หรือปีศาจเนาะ I think she อ่าฮะ เลเว่นอ่าฮะเลเว่นเทนงูอ่าฮะ อืม สรุปก็คือปีศาจดีๆนี่แหละนะ อืม อะไรล่ะนี่ อ่าฮะ I would pretend to know anything about Tengu, but to have one appear on the of a great battle must be a good of เลอ ก็คือเขาบอกว่า คือเขาอ่ะไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับพวกเทนงูเลยนะแต่ว่าการที่มีเทนงูโผล่มา ก่อนสงครามจะเริ่มเนี่ยมันจะต้องเป็นไอ้นี่แน่นอนต้องเป็นนิมิตหมายที่ดีแน่นอนครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะ ขัดกับ ความเชื่อคนไทยนะ ความเชื่อคนไทยคือแบบก็คือน้องอ่ะเป็น raven ใช่ไหม raven ก็คืออีกาใช่ไหมล่ะเออก็คือถ้าเกิดคนไทย เวลาจะออกรบเนี่ยเจออีกาบินรอบหัวเนี่ยมันลางร้ายชัดๆอ่ะเออ อืม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าลางร้ายนี่มันจะทำให้สงครามแพ้ เสมอไปนะ เพราะมันก็มีเหมือนกันที่แบบว่า ลางร้ายมาเต็มๆแต่ดันชนะซะงั้นนะ <laughs> เออ I heard Tengu is the form by a mountain and of the undergo training. Uh-huh. But just now how much training must do undergo to become a Tengu at such a young age? ก็คือนั่นแหละนะ การที่จะเป็นเทนงูได้นี่นะ ก็ต้องผ่านการฝึกฝนมาเหมือนกันนะ แต่ว่า สำหรับน้อง แล้วน้องเนี่ยเป็นเทนงู ทั้งที่อายุยังน้อยอยู่เลยเนี่ยนะโอ้ต้องผ่านการฝึกฝนมายังไงเนี่ย อืม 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 แล้วก็ปีกนี่มันไม่ใช่ของที่ทำขึ้นนะเนี่ย แถมปีกยังดูน่ารัก อือฮึมันจะต้องถ้าเกิดฉันจับแล้วก็มันต้องนิ่มอย่างแน่นอนโอ้ย อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ Filthy Human ด้วยโอ้โห ครับ ก็คือประมาณว่าแบบสนิทเกินไปนะสนิทเกินไปแบบเข้ามาใกล้เกิน น้องก็แบบนะเออแบบ อึดอัดอ่ะเออก็เลย บ่นมาเลยว่าเอ้ย แกมนุษย์ชั้นต่ำอยู่ก็อยู่ห่างๆฉันเลยเออ อือฮะ เดี๋ยวก่อนแกบอกแกไม่รู้จักเทนงูไม่ใช่เหรอแล้วตอนนี้บอกโอ้แม่ คำพูดคำจานี่ สมดังเป็นเทนงูเหลือเกินอ้าว การที่จะพูดอย่างนี้ได้มันต้องรู้จักเทนงูเปล่า เออ อ๋อ ฮะ ก็นั่นแหละ ไปเถอะ ไปได้แล้วเนี่ย กลัวมนุษย์เหรอจริงดิ อืม จริงดิโอ้โอ้ น่านี่น่าจะ ไอ้นี่มั้ง เอาแบบ เหมือน เหมือนจระเข้อย่างเงี้ยเหมือนจระเข้เหมือน ฉลามเหมือน แมงมุมอะไรเงี้ยป่ะที่แบบว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ มันอะกลัวมนุษย์นะ มันกลัวมนุษย์มากกว่ามนุษย์กลัวมันอีกนะเออเออทำนองเนี้ยนะเออ แต่แค่แบบใจดีสู้เสืออะไรเงี้ยนะเพราะ ถ้าเกิดมนุษย์เข้ามาใกล้ก็ต้องปกป้องตัวเองอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วมันถ้าเกิดมันหนีได้มันก็จะหนีอะไรทำนองเนี้ยนะเออ อืม อ่าฮะ เออ เออก็หยอกล้อกันนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ น้องแบบทำตัวเหมือนเป็นเด็กกระโปโลมากกว่าเป็นเทนงูอะไรเงี้ยนะเออ อืม อืม อ๋อเหรอก็คือนั่นแหละไปเจอกันโดยบังเอิญเพราะว่าไอ้เปียกไปหลบหนีอยู่แถวนั้นนะ อือฮะเออเลยได้ใช้ชีวิตร่วมกัน อืม เออก็คือ ก็ประมาณน่าจะประมาณว่าหนีหัวซุกหัวซุนไปแถวๆที่อยู่ของเทนงูนั่นแหละหลังจากที่หมู่บ้านโดนทำลายอะ หลังจากแม่ตายอะไรเงี้ยนะ I was around a mountain and when her master Yahiko found me he's the great Tengu อ่าฮะ ก็คือครับโอ้ ก็คือได้เทนงูน่าจะโดนเทนงูเลี้ยงมานะเนี่ยเออก็คือพอหนีไปใช่ไหมก็ ไปแถวๆที่เทนงูอยู่อะแล้วก็แบบเดินตะลอนตะลอนไปครับแล้วก็นั่นแหละนะ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ อาจารย์ของอิซึนะเจอเข้าเออนั่นแหละ เป็นเทนงูระดับเทพด้วยนะเออ อืม เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเธอนายถูกเลี้ยงมากับเทนงูนี่แสดงว่านายก็มีพลังของ อภินิหารมังกรฟ้า <coughs> มีพลังเหมือนกันนะดิเออ ก็ เออแล้วไอ้ที่มันสร้างเงาดูดคนได้นั้นไม่ใช่พลังวะ <laughs> อาริโต้อะฮะ It boost my physical อ๋อ เป็น buff นี่เองครับ มีเวทมนต์ buff ตัวเองนะ อืม Can fight people off อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ In any case one day he just suddenly เออก็คือไม่นั่นแหละ ก็ตอนแรกก็อยู่ด้วยกันดีๆนะ แต่จู่ๆก็หายหัวไปเฉยเลย อืม อือฮึ อ่าฮะ ก็คือแบบออกมาเพื่อตามล่า ความแค้น ไม่ใช่ มาแก้แค้นใช่ไหม ก็ใช่นะทำไมอ่ะ อือฮึ Cause I just don't get it ฮะ Why would you wanna go back to where human are all they do is fight and so many of them are scary ครับผม ก็คือ น้องบอกว่าเนี่ย น้องไม่เข้าใจอ่ะ ก็คือ ไอ้เปียกเนี่ยจะออกมาจากหมู่บ้าน จะออกมาจากความ ป้องกันของหัวหน้าหรือเหล่าเทนงูเพื่ออะไร เพราะว่า มันไม่มีอะไรดีอ่ะในสายตาของน้องอ่ะ มนุษย์ทำแต่ เรื่อง แปลกๆสู้กัน สู้กันตลอดแบบไม่อยู่กันดีๆแล้วก็มีคนหลายๆคนก็น่ากลัวมากด้วยอะไรเงี้ยนะ อือฮึ Do you do you have you don't have to understand besides I'm human myself เออก็คืออีกอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ ต้องพูดอย่างนี้ เธอไม่จำเป็นต้องเข้าใจมนุษย์หรอก อีกอย่างหนึ่งนะฉันเองก็เป็นมนุษย์นะเออ อ่าฮะ แล้วก็ฉันก็ไม่ใช่คนดีด้วย and I'm always getting myself แถมฉันยังแบบ ไป ต่อยตีกับคนบ่อยมากด้วยนะอือฮึ ก็ไม่ได้ต่างจากคนธรรมดามากนักหรอกแต่ว่า อือฮึ มาเออมาตามหาไอ้เปียกทำไมอ่ะ อ่าฮะ อ๋อเออดันเพิ่งมาจำได้ครับว่า อาจารย์ฝากคำพูดมาบอกนะ อ่าฮะ not sure what I hear ก็ไม่รู้หรอกนะว่าฉันอยากจะได้ยินคำพูดนี้หรือเปล่าแต่อะไรอ่ะ อือหือ Let me read เอาคืออ้าวเขียนเป็นจดหมายมาหรอกเหรออ๋อ อือฮึ I have something to tell you so come home immediately อะไรวะเนี่ย สรุปก็คือให้กลับบ้านนั่นแหละนะ เธอจะอะไรวะเนี่ย เออ Even smoke carry me info like that ครับ คือแบบอะไรวะเนี่ย บอกบอกมาแบบไม่บอกอ่ะเออ บอกแบบอืม Seriously the old man gonna be the death of me I tell him I'm gonna in the middle of something ครับผม เจออย่างนี้นี่คือปวดหัวเลยครับ จะหนักใจตายก่อนมากกว่าที่จะแบบโดนคนอื่นเขาฆ่าทิ้งอะนะไอ้เปียกเองก็บอกว่าตอนนี้ฉันกำลังติดธุระเว้ยเออนั่นแหละ อือหือ อืมมันอ่าฮะนี่กำลังจะหมายถึงสงครามใช่ไหมอ่า เออไปเข้าร่วมทำไมเนี่ย เออ เลิกถามคำถามได้แล้วยายหนูจำไม่เนี่ยโอ้ยฉันมีเหตุผลน่ะเออ อย่างนั้นฉันก็จะช่วยนะอืมอ้าวเรียบร้อยครับเราก็ได้เอลี่เพิ่มมาอีกหนึ่งคนครับอืม One Tengu gonna be as strong as like จริงเหรอ หนึ่งเทนงูหนึ่งคนนี้เท่ากับทหาร100เลยเหรอ อืม จริงดิ ไล่กันอย่างนี้เลยครับ ไอ้เปียกบอกว่าพวกเราไม่ต้องการเธอไปซะ ไม่อ่ะ เออ เธอนายก็น่าจะรู้นะว่าฉันแข็งแกร่งนะ เฮ้ย เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิดนะเว้ย อือฮะ อ๋อ ก็คือถ้าเกิดแบบ ลังเลไงต้องไอการเข้าร่วมสงครามเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าต้องมีจิตใจแน่วแน่นะเออ ถ้าเกิดจิตใจไม่แน่วแน่แล้วแบบสองแง่สองง่ามเออไม่ใช่ พูดไงดีสองจิตสองใจจะตายเอาได้ง่ายนะอืม เออ แล้วทำให้คนอื่นเจ๊งไปด้วยอะไรประมาณนี้ อือหือ ครับ งอนเนี่ย เอ้ยอิสนาแบบก็ได้ไม่ยุ่งก็ได้ว่าแกเราโหยนายแบบ นายคือ ฉันจะไม่สนใจนายแล้วเออประมาณนั้นแหละ อือฮึ เออ แล้วก็อย่าร้องไห้กลับมาบ้านล่ะเข้าใจไหมฉันจะไม่สนใจนายอีกต่อไปคือ อือฮึ อ้าว แล้วอาจารย์ เองก็บอกว่า เออ บอกไอ้เปียกว่าอย่าใช้พลังอีก อ้าวทำไมอ่ะ ไปแล้ว เออ คือเดี๋ยว เออ ไม่บอกหน่อยว่าเลยว่าทำไมถึงไม่ห้ามใช้พลังแล้ว อะไรวะ อืม ไอ้เปียกนายแน่ใจนะเนี่ยทำไมถึงพูดหนักหน่วงสักขนาดนั้นแล้วเนี่ย เออ แน่ใจแน่ใจ อืม Thing would been worse if เอาจริงดิ ติ สถานการณ์จะแย่ลงเหรอ ถ้าเกิด มีไอ มีน้องอิสนาอยู่ด้วยเนี่ย อืม เออ ฉันอะสนใจกับคำพูดเมื่อกี้ของน้องมากเลยนะ อ่าฮะ นี่กำลังจะพูด นี่กำลังหมายถึงพลังงานสี พลังงานเงานั้นเปล่า วิชาเงาอ่ะ อือฮึ The true nature of อ่าฮะ ก็คือเทนงูนี่รู้ที่มาที่ไปของพลังงานนี้เหรอ Perhaps probably but I asked but and ก็คือเทนงูเนี่ยน่าจะรู้นะ แต่ว่าเขาถามกี่สิบรอบแล้วเทนงูไม่เคยบอกเลยนะ นี่กำลังพูดถึง master เทนงูนะครับผมอาจารย์ของอิสนะนะ อืม I think you should be using นะก็คือเอลโดราโดเองก็บอกเออฉันคิดว่านายเองก็ไม่ควรที่จะใช้พลังนั้นแล้วนะ อ่าฮะ It's not normal to create shadow that can connect to the underworld เออใช่ แปลกมากนะ แบบ สร้างเงาที่สามารถเชื่อมต่อโลก เบื้องบนกับโลกเบื้องล่างได้นี่มันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ อืม อ้าว มันไอเปียก็บอกมันก็อาจจะจริงนะแต่ว่าพลังเนี่ยฉันมีตั้งแต่เด็กเลยนะเอ้า อืม มันเป็นสิ่งที่แม่ให้มาเหรอ อือฮึ เพราะฉะนั้นไอ้พลังเนี่ยมันเป็นของฉันเป็นมรดกตกทอดจากตระกูลฉันฉันจะคิดเอง ทำเองใช้เองทำนองนี้ อือฮึ เออมาคุยกันนานแล้วครับผมพอเหอะไปได้ละ อือฮึ จริงดิจะปลอมตัวเหรอ อือฮึ โอเค เราก็จะปลอมตัวไปเนาะเออ อือฮึ ก็ทำนองนี้ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ Pathetic เหรออ่า I became attention to bring peace to the world เออเออเออเรื่องนี้รู้อยู่แล้วเนอะเออว่าเขาแบบว่า ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะนำความสงบสุขสู่โลกอะไรเงี้ยนะ อืม ก็ เจสชีออนก็แบบว่าสมเพชตัวเองครับว่าโอ้โห มารับตำแหน่งนี้มาทำอย่างนี้เพราะว่าตัวเองจะได้ นำความสงบสุขมาสู่โลกแต่ดูนี่ดิเออ เออ อืม ฮะ ครับผม น่ารักจัดจัดร่างนี้อื้อหืออากันนี้อือหือ อือหือ I thought you were อ่าฮะ training อ่าฮะ เออกลับทำไมรีบกลับมาแล้วนี่ อือฮึ เออ อืม While my journey I heard about อ่าฮะ ก็คือนั่นแหละนะในระหว่างการท่องเที่ยวในระหว่างการฝึกฝนเนี่ยเขาดันได้ข่าวว่าโดโจโดนทำลายเนาะ อือฮึ เออเก็บ อยากกลับมา แบบ เคารพอะ อืม Why did you not tell me เออ อ่าฮะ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  Bride to be เดี๋ยวก่อน เอาเลยจริงเหรอ อากาเนะ อากาเนะนี่คือ ถูกวางให้เป็นภรรยาของไอ้หน้าหล่อนะของยุคนี้น่ะ and his friend ฮะ อือฮึสรุปก็คือแบบเป็นครอบครัวเดียวกันอะทำไมถึงไม่บอกแล้วเนี่ย ก็เข้าใจว่าเธอโมโหนะ อือฮึ แต่ว่าฉันไม่อยากให้เธอกลับมา Right now you concern yourself with the future of our country. Your duty is to survive and carry ครับผม ที่ไม่อยากให้อากาเนะกลับมาเพราะว่า อากาเนะไม่ควรที่จะเป็นห่วงเรื่องสงครามห่วงประเทศนี้ไม่จำเป็นไม่ควรห่วงอะไรทั้งนั้นอ่ะห่วงแต่ชีวิตตัวเองก็พอเพราะว่าอากาเนะเป็นผู้สืบทอดรุ่นต่อคนสุดท้ายคนต่อไป ของวิชาดาบนี้เนาะ อือฮึ This is even more reason for me to be นี่คือ เพราะเป็นอย่างนี้เนี่ยฉันควรที่จะยิ่งต้องกลับมาเลยนะอือฮึ อ่าฮะ ก็คือฉันจะมาปกป้อง อ่าฮะลูกหลานและประเทศนี้ so please อ่าฮะ let me stay ครับผมเพราะฉะนั้นให้หนูช่วยงานนะ ปกป้องบ้านเมือง แต่เธอไม่ใช่ทหารนะอือฮึ อือฮึ Save the country you should be the with อ่าฮะก็คือเธอไม่ใช่ทหารแล้วถ้าเกิดเธออยากจะ ทำให้เธออยากจะช่วยโลกนี้เธอต้องเข้าร่วมกับ ชาวบ้าน อืมใช่ไหม อ่าฮะ If you wish to save the country you should be with the people not me อืม อืม Go to such length to keep me อ่าฮะ อ่าฮะ Of that dream when I die in battle ก็คือเจสชีออนแบบว่าพยายามที่จะ กีดกันไม่ให้อากาเนะ เข้าสงครามให้ได้เลยเพราะว่าตัวเองแบบว่าฝันครับ ว่ามีความฝันอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะเขาเห็น อากาเนะตายเออ อ่าฮะ รอเลยฮะ summon you อ่าฮะ วิ ครับผมโอเคก็คือยังคุยกันไม่จบเลยนะโดนขัดจังหวะก่อนครับเพราะไลเรียกครับอ่าฮะ Understand let him know ครับผมก็อ่านแล้วนะ เจเชียนบอกเออขอบใจที่มาบอกนะฉันจะไปในอีกไม่ช้าครับ พี่ชาย You promised me you said you could be one strike down ฮะ อือฮึ อือฮึ This conversation is over ฮะ You will stay อ่าฮะ in ครับผมก็คือนั่นแหละไม่ว่ายังไงครับ เจสชี่ออนก็ไม่อยากให้อากาเนะเข้าสงครามครับ อือฮึ อ่าฮะ I am อ่าฮะแล้วก็ไม่ต้องห่วงความปลอดภัยของฉัน ฉันเป็นกุนซือเว้ย ฉันอยู่แนวหลังไม่ได้อยู่แนวหน้า อ่าฮะ ไม่ว่ายังไงฉันต้องปลอดภัยเออ อ่าฮะ ครับ ก็ แล้วก็ไปกันง่ายๆ เชื่อกันง่ายๆอย่างนี้นะ อืม When I return we can talk about the nation and our future ก็คือหลังจากจบสงครามนี้แล้ว ฉันกลับมาแล้วเออเราค่อยมาคุยเรื่องอนาคต กัน นี่มัน เรื่องที่เราเคย นี่มันเรื่อง เออ ภารกิจเนื้อเรื่องของเจสชี่ออนนี่หว่า อืมใช่ไหมหรือว่าเอ๊ะหรือภารกิจไหน หรือ quest ไหนวะเนี่ยจำไม่ได้ละแต่คือเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมากับเรามาแล้วเนาะเออ It was not a dream อ่าฮะ I know I saw อ่าฮะ ครับผมเจสชี่ออนบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นนะไม่ใช่ความฝันแน่นอนเออ อ่าฮะ It's different day still time to change things อ่าฮะ อ่าฮะ and to do so we must win อ่าฮะ ก็คือเจสชี่ออนบอกว่า เขายังมีโอกาสเปลี่ยนอนาคตอยู่ครับ เออสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องชนะให้ได้นะก็ประมาณนั้นนะครับ เออก็สำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเออแล้วไว้ค่อยเจอกันครับผม